อันนี้เป็นรีวิวกรงหมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ใส่ได้ก่อนน้องมิน นะ
อันนี้จะเป็นกรงน้องหมาน้องแมวขนาดใหญ่ค่ะ
พูดดัง
สามารถอยู่ด้วยกันได้สองตัวแบบนี้เลย อันนี้รู้สึกว่าน้ำหนักประมาณสัก6 กิโลค่ะ ส่วนตัวนี้ประมาณ5 โลเหมือนกันเจ้าไซส์
แมวใส่ได้ก่อน
แมวใส่ได้ค่ะ แมวน่าจะใส่ได้สามตัวเลยเจ้า
ตัวนี้เป็นฟังก์ชันที่เราออกแบบคือตรงนี้ตะข่ายตรงนี้จะที่น้อยกว่าจุดอื่นนะครับ เพื่อให้น้องๆเวลามันอยู่ข้างในมันจะเห็นข้างนอกน้องมีลองปิดลองอ่ะลองปิดดิแจมแจมขอปิดหน่อยแจมแจมปิดหน่อย ปึ๊บ อันนี้จริงๆแล้วใส่ตัวเดียวกันลังดี แต่ถ้าเราใส่สองตัวนี้ก็ไม่ได้อึดอัดอย่างนะครับ เห็นไหม ป้องกันแล้วก็เราก็จะมีขอเกาะนี่นะครับ ส่วนมอมแมมก็อยากจะเข้าไปเช่นกันอันนี้มอมแมมครับยามหมู่บ้านเขาจะมีตัวล็อกแบบนี้ใส่เข้ามาแล้วล็อกแบบนี้นะครับ เพื่อกันตัวนี้ เห็นไหมครับแจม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  เห็นไหมเนี่ยไปเที่ยวละแจมแจมก็กะเพราไปเที่ยว ส่วนมอมแมมที่จะอิจฉาละอยากเที่ยวละไปมอมแมมไปก็จะพาน้องหมาเที่ยวได้แบบนี้ นี่ กระเป๋ากระเป๋า พอมีไซส์เล็กกว่านี้นะครับไซส์ใหญ่เราน่าจะไม่ได้ทำแต่ว่าจะทำไซส์เล็กดีกว่าเพื่อให้แบบปลาน้องหมาตัวเล็กๆน้องแมวตัวเล็กไปได้เห็นไหมครับ ตะข่ายตรงนี้จะไม่ถี่เยอะนะครับเพราะเด็กน้องๆไปจะเห็นข้างนอกอยู่ นี่แต่ตรงนี้จะทีหน่อยนะครับสามารถใส่เชือกเกี่ยวตรงนี้เราไปเกี่ยวกับตะขอที่คอของน้องๆได้ด้วยนะครับป้องกัน นี่อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูกัน นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสินค้าใหม่ของเรานะครับหมายถึงว่าไว้พาน้องๆเที่ยวนะครับนี่ชอบกันใหญ่อันนี้ชอบขับรถเที่ยวอยู่ละ